สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชม และรายการของเราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ส่งประเด็นคำถามของท่านมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราทางอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้นะครับ ผมรับรองได้เลยว่าคำถามของท่านจะถูกนำมาออกอากาศอย่างแน่นอน และแขกรับเชิญประจำในรายการของเรา ซึ่งท่านพร้อมที่จะตอบทุกคำถามของท่านผู้ชม ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชม ซึ่งน่าจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนเขาเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยอะไรที่ไม่เคยทำอาจจะยังรู้สึกไม่มั่นใจบ้างก็ปรากฏว่าเขาก็ไปลองชวนคนนะครับคุณหมอ
ค่ะ
แนะนำธุรกิจแนะนำสินค้าได้บ้างไม่ได้บ้าง ในอีเมลที่ส่งมาเนี่ยเขาบอกว่าบางทีคุยกับคน ห้า คน สมัครมา สอง คน บางทีไปคุยกับคน สิบ คน สมัครมา สาม คน เขาก็แอบลึกๆนะฮะท้อบ้างเล็กน้อยว่าตกลงงานนี้มันจะทำได้จริงหรือเปล่า พอเขาไปปรึกษากับ upline ครับคุณหมอ upline บอกว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ถ้าอยากมีความมั่นใจอยากมีเทคนิคให้ลองเข้ามาที่ประชุม โอ้คนนี้ก็น่ารักมาก ไปเข้าฟังประชุมเหมือนกันครับ แต่ด้วยความที่น่าจะเป็นการไปครั้งแรกๆนะ เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมันไม่ใช่ตัวเขาเอง แต่ก็ยังคงศรัทธาในแผนธุรกิจของกิฟฟารีนอยู่ เขาถามคุณหมอว่าคนใหม่ๆเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบนี้กันทุกคนหรือเปล่า เหมือนเขากันทุกคนหรือเปล่า และถ้าทำต่อมันจะทำได้จริงหรือเปล่าครับ
คงเหมือนนะคะ นะคะต้องบอกว่าอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ย
ครับ
เรามักจะกลัวมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วที่ upline เนี่ยเชิญคุณไปร่วมงานประชุม โทษค่ะ หมอก็คิดว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เขาคิดว่าอยากให้คุณมีแรงบันดาลใจการประชุมส่วนมากเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการสร้างเป้าหมายความฝัน
ครับ
แล้วก็มีผู้มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จมา motivate ให้เราเนี่ยมีไฟ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิธีการค่ะนะคะคนที่เข้ามาใหม่จริงๆเนี่ยวิธีการที่ง่ายที่สุดเริ่มต้นคุณยังไม่สามารถจะไปบริหารเครือข่ายเยอะแยะหรอก
อืม
แต่คุณจะสามารถสร้างบทสนทนา
ครับ
กับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว คุ้นเคยอยู่แล้วเนี่ย ให้เขาตอบรับคุณและตอบรับสิ่งที่คุณกำลังจะแนะนำได้หรือเปล่า
ครับ
นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะแนะนำเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์ไปก่อน
อ่า
ถ้าคุณคิดว่าคุณใหม่มากชวนคนทำธุรกิจเลยเนี่ยมันอาจจะยาก
ครับ
อาจจะพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ไปก่อน คุณทำให้เพื่อนยอมรับผลิตภัณฑ์ที่มั่นใจได้ว่าคุณก็ใช้แล้วดี ราคาก็ไม่ได้แพง ไม่ได้แตกต่าง และถ้าใช้แล้วเขาชอบ คุณอาจจะเริ่มต้นต่อไปด้วยการทำให้เขาเนี่ยสนใจธุรกิจ
ครับ
หรือคุณอาจจะมีวิธีพูดที่ทำให้เพื่อนบางคนที่คุณรู้ว่าเขาอยากจะมีรายได้เพิ่มอยู่แล้วเนี่ยสนใจในสิ่งที่คุณพูดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
อืม
สิ่งที่คิดว่าอยากให้คุณศึกษามากๆเลยคือ
ครับ
บทสนทนาค่ะ บทสนทนาเนี่ยจะต้องเรียนรู้จากผู้บริโภคทั้งหมด และคนในสังคมของคุณทั้งหมดว่าเขาชอบอะไรและเขาไม่ชอบอะไร
ครับ
อาจารย์เอกคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่า
อ่า
ด้วยความที่ขอใช้คำว่ามือใหม่นะฮะท่านผู้ชม พอมือใหม่เนี่ยบทสนทนาบางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังไม่เอ่อยังไม่มี
ท่องไปเลยท่องสคริปต์ใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติในการนำเสนอ่หรือบางทีด้วยความที่ตัวเองก็ไม่มั่นใจ
ใช ค่ะ
จึงทำให้ power word หรือพลังของคำพูดของเราเนี่ยมันดูแล้วมันแผ่ว
ก็อาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตะกุกตะกักนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากให้คุณเรียนรู้นิดนึงนะคะว่าเออเวลาที่เราคุยกันในวันนี้ในโลกใบนี้นะคะ
มันดูแล้วไม่มีพลัง ครับ ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ชอบถูกกดดัน
ครับ
นะคะ ไม่ชอบถูกบังคับ ไม่ชอบถูกยัดเยียดลัทธิแปลกๆ แต่เขาอยากให้เราเนี่ยเล่าเรื่องอะไรๆสบายๆให้เขาฟัง และเขาจะตัดสินใจเองว่าเขาสนใจหรือเปล่านะคะคุณใช้วิธีเล่าเรื่องดีกว่าตั้งใจจะไปชวนนะคะ
ครับ ครับ นั่นก็คือการฝึกฝนและประสบการณ์เนี่ยจะช่วยให้เราเกิดความมั่นใจ เขาบอกว่าพอเราพูดในสิ่งที่เราเชื่อ พูดในสิ่งที่เราเชื่อ คนฟังจะรู้สึกเชื่อในสิ่งที่เราพูดนะฮะ
ใช่ค่ะว่าสายตาของคนที่เชื่อเนี่ยมันก็จะออกมามีความมั่นใจมีความเชื่อ
ครับ
ดูแลอยากทำดูแลอยากใช้ตามนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องพูดเรื่องสถิติค่ะอาจารย์เอกนะคะอย่ากังวลนะคะ
ครับ อืมครับ
มันไม่ได้หมายความว่าเมื่อคุณทำอย่างดีที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะชวนคนได้ทุกคนนะคะเมื่อกี้บอกว่าชวนห้าได้สอง
ครับ
ชวนสิบได้สาม
อ่า
หมอว่าถ้าคุณใหม่สักขนาดนี้ตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่ยอมรับได้นะคะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะผมมองว่าแรกๆหลายๆคนเนี่ยพะวงว่า เอ๊ะ จะทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยจะต้องชวนคนได้ครั้งละมากๆแต่ความเป็นจริงแล้วคอนเซปต์ของเราเนี่ยคุณหมอเองก็เคยบอกว่า
อืม
อย่า อย่ารีบร้อนที่จะชวนคนเยอะๆในครั้งแรก แต่คนเพียง สองสาม คนเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งเครือข่ายเป็นแสนๆคน
ชวนหลายคนก็ได้ค่ะนะแต่วิธีชวนต้องเป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสจะกลับไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ อืมครับ
ไม่ใช่ชวนเสร็จแล้วชาติชาตินี้ทั้งชาติไปเจอกันอีกไม่ได้นะคะเราต้องรู้ว่าบางครั้งเนี่ยการไปชวนหรือไปพูดคุย
ครับ
อาจจะเป็นแค่ต่อบทสนทนา เพื่อนยังไม่ได้ตัดสินใจหรอก แต่เพื่อนก็ไม่ได้โกรธเรานะ
ครับ
อันนี้ก็ยังโอเคใช่ไหมนะคะและขณะเดียวกันเวลาไปเล่าเรื่องให้คนฟังคุณก็ต้องวิเคราะห์เป็นว่าคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจหรอกแต่เขาอยากจะทดลองใช้สินค้าไปก่อน
อ่า ครับ ครับ
คุณก็ต้องใจเย็นและรอได้
ครับ
นะคะ หรือว่าคนบางคนแล้วเขามีวี่แววเนี่ยคุณก็คุยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจจะยังยังใหม่สำหรับคนที่ทำธุรกิจใหม่ๆ คือยังดูคนไม่ค่อยเป็นนะค่ะอาจารย์เอกนะคะว่ากับคนนี้ควรจะไปทางไหน
ครับผม
ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ ท่องไว้ก่อนละกันว่ายังไงยังไงก็ขอให้เพื่อนยังคุยกับเราอยู่ ไม่โกรธเราก็แล้วกัน
ครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นชั่วโมงบินที่เราต้องสะสมนะครับ
นะคะ ค่ะ
ยิ่งเราสะสมชั่วโมงบินมากได้เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีประสบการณ์และมีความสำเร็จมากขึ้นได้เท่านั้นเช่นกัน วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ท่านสามารถพบกับคำถามและคำตอบดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ